สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ Dạ, xin chào, xin chào. <laughs> สวัสดีนะคะ นี่หนิงจะมีอะไรอวดนะ Dạ, xin chào nha mọi người ơi. Hôm nay nè, em có ly uống cà phê rồi nha. Em mới đi mua ly cà phê nha, thương hiệu Highland. Highland nha. เสร็จแล้วก็ nó mẫu mới, cái ly mẫu mới 169 ngàn. <laughs> Ồ, đã quá đi. หนิงเพิ่งซื้อกาแฟมาใหม่นะคะ แก้วกาแฟมาใหม่ค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็ไปซื้อกาแฟนะคะ กาแฟที่ร้านหนิงหมดนะคะ ที่บ้านหนิงกาแฟไม่มีทานแล้วอะค่ะ หนิงเคยขับรถไปซื้อนะคะ ซื้อแก้วมาใหม่ด้วยนะ คือไม่ต้องกลัวอะไรแล้วค่ะ อันนี้หนิงก็คือใส่เข้าไปครึ่งแก้วนะ Trời ơi.